เอาละครับผมเจอเชื่อกันทีเยอะหนูหนึ่ง
ไม่นะ
วันนี้ก็มาอยู่ แปลกก็วะ
วันนี้เราอยู่สถานที่ใหม่ครับที่
สถานที่ใหม่คือห้องเย็นนะครับผม
ห้องเย็นที่ไม่เปิดแอร์นะไม่เปิดพัดลมนะ
เดี๋ยวขึ้น หน้าปกคลิปหลาย part ที่ผ่านมาที่เราเคยอยู่
เออ
ขึ้นมาเยอะเลย
ขึ้นมาทั้งหมด
ขึ้นมาให้หมดเลยครับ
เออ
แล้วก็วันนี้อยู่กับ Enderman นะครับเรื่อง Enderman นะครับผม
เออใช่ใช่
<laughs> ดีใจด้วย 1,000 sub แล้วอันนี้ 2,000 sub 2,400 sub แล้วนะ
ใช่ใช่
ตบมือตบมือ เอามาแล้วครับเข้าเรื่องกันดีกว่ามา
โอ้
Enderman นี้ครับผมก็มี หลายสากเลยครับ เคยสงสัยไหมครับว่า Enderman เคยกลายเป็นมนุษย์มาก่อนหรือว่า ไอ้เหี้ยเลยโคตรดังเลยมันกับกล้องหน่อยนะครับท่านผู้ชม
เออ เออเป็นหน่อย
มันคือเหม็นสาบนิดนึงครับ ในนี้ไม่มีแมงสาบนะครับเพราะว่า ไม่มีครับเพราะว่ากลัวความเย็น
ก็น่าจะมีแหละ
ใช่นะครับ
ว่าพิงฟาร์มมันก็ได้แหละอะ
ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละครับนี่คือสถานที่แบบว่าใหม่ล่าสุดเลยครับ
ที่แม่เลย
ที่ใหม่เลย
ไม่รู้ว่า part หน้าจะมันหรือเปล่าอันนี้เรามีโอกาสได้มาอัดอะไรในนี้นะครับ
ครั้งแรกเลยนะครับ ที่มันไม่มีความเย็นเลยนะ
ปกติแม่งอัดอยู่ข้างนอกเนี่ยอันนี้เราเข้ามาข้างในนะครับผมแล้วโคตรร้อนด้วยอ่ะ
นอก ใน ครับ โคตรร้อนเลยใช่แล้วก็เสื้อคลุมนี้ร้อนมากเลยครับ
ถ้าแอร์เปิดกูว่าคงอัดไม่ได้อะมันก็เย็นเกินโคตรเย็นมากเลย
โอ้โห
เย็นถึงขั้นติดลบอ่ะ
ใช่ ติดลบเลยใช่แล้วสมองกู
ถึงขั้น
ปวดหัวเลยอ่ะ
สมองเย็นเลย
ใช่ จริง นะครับต่อเลยครับ Enderman ใคร เนี่ย วันนี้วันเกิดป้าอิ๋มด้วย
อ๋อ
นะครับผมมาต่อเลย เดี๋ยวผมพูดนานละโอเคEnderman เคยเป็นสตีฟหรือ อาเล็กมาก่อนนะครับใช่นะครับผม ใช่แล้วผมมีอยู่ช่องหนึ่งชื่อว่าจินนะครับ ผมมาแบบว่าเอาแว่นขยายมาอย่างนี้เลย มาตรวจจานเลยEnderman ที่ทำเหมือนแบบคนแบบว่าถือบล็อกได้ใช่ไหม
เออ
ใช่มันถือบล็อกได้แต่มันพูดภาษาได้นะ
เป็นเอานะภาษาอังกฤษ
แนวภาษาอังกฤษอย่างเช่น hello กับอะไรวะ
อะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นคำบรรยายขึ้นมาเอาขอไม่ขึ้นแต่แค่แต่ขอขึ้นท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวเอาคลิปใครมาใส่ดีเอาคลิปของจินเอามาใส่ทั้งใส่ปิดคลิป
เออ อ่าอ่า เอาจีน จีน แต่ปิดคลิปงานจีน
เออ
อ่ามันพูดอะไร อ่ามองหาตา
คำพูด ช่วยมองหาไอ Ender Pearl ให้หน่อยก็คือ
ตา เอเนโพ
ก็มันมี skill warp แล้วมันไอ Ender Pearl มันพาที่เราไปที่ stronghold เลย
สองโหใช่
ที่มันอยู่ใต้ดิน
ที่ฆ่ามังกรใช่
ที่มันอยู่ใต้ดิน ไปอีกโลกหนึ่งโลกที่มีแต่ไอ Enderman หรือว่าไอเปรตนั่นเองนะผม <laughs> คือ
แต่เนอร์แมน ใช่ห รือว่าลุงพีเรียกว่าพี่ก้านระยม
เมอร์รัตเรียกว่าคุณสยาม
คุณเสีย
<laughs> ส่วนไอช่องยูแซนเรียกว่าไอเปรต
ไอเป็ด <laughs> จริงจริง
ไอเปรตอ้าปาก หรือไม่ก็ไอ
เป็ดอาปาก
เปรตคำรามอย่างเงี้ยหรือไม่ก็บางครั้งหลายช่องเลยเรียกว่าEnderman คำรามเพราะคุณสยามคำรามเงี้ย
ได้ได้ เออใช่ใช่ แล้วก็อะไรนะ Enderman สูง3บล็อกเราแค่สูง2บล็อกใช่ไหม
สูง3 เมตรดิ
3 เมตรแล้วก็ตัวเราเล่นสองเมตรใช่
เราสูงประมาณ3บล็อกแหละแต่เราสูงประมาณอยู่ในช่วง2บล็อก
สองบล็อกใช่แต่เอ็น
ประมาณเอาประมาณอยู่
แมนสามบล็อก
1.8บล็อกก็คือเขาที่เขาเรียงตามเซนตามความสูงเซนติเมตรกับเมตร
อืมแล้วก็ อ่า Slender Man อ่ะสูงเท่าไหร่วะ5 เมตรเลยเหรอ
โอ้ก็สูงดิ3 เมตรเนี่ย5 เมตรมันก็เกินไปแต่กูว่านะน่าจะสูง
สามเมตรเหรอ มันตัวยาวขายาวแขนยาวด้วย
เฮ้ย กูนึกออกแล้วว่า แต่ไหนมันก็ Slender Man ละ
อืม
กูว่าหลอน EP 43อ่ะทำเรื่องนี้ดีกว่า
ทำเรื่องนี้เลยเหรอได้ได้เดี๋ยวว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ หรือว่าให้กูทำสองเรื่องเลยอะ ตอนแรกทำแบบ ซี คือกูอยากให้มึงอยากให้ทำอะไรก่อนระหว่าง Slender Man กับฮาจิซาคุ
มีด้วยเหรอวะ
ก็
เอสกู
ก็ฮาจิซาคุ ไอ้เป็ดสาวของญี่ปุ่นไงสูง8 เมตรอะ
สุดแปดเมตร
ที่มึงเคยดูของพี่เอฟถ้ามึงเคยดูพี่เอฟมึงจะรู้
เคยดูอ๋อ
ที่มันตัวขาวอะที่
จำได้จำได้
อะไรกว่าจะเล่าอยู่กูว่าดูของพี่เอฟกับมิติที่6เลยอะ
ตัวขาว มีสี่หกอ๋อสูงเป็ดสูง8 เมตรเลยเหรอวะ
อะไรนะผู้หญิงสูง
แปดเมตร
8 เมตร
อ๋อ โอเคเข้าใจละ ก็คือ อ่ะอันนี้เราถือว่ามาพูดเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
มาพูดเรื่องอะไรก็ได้ไม่ใช่เรื่องหลอนเพราะ
คือ อะไรก็ได้ คือปนมั่วไปหมดละไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ได้พูดเรื่องหลอนนะเว้ย
ไม่พูดเรื่องหลอนนะ
อันแท้กูพูดแล้วกูพูด spoil มาเมื่อกี้ก็ spoil มารอบนึงแล้วอ่ะ
spoil เลยเหรอ
43ไม่รู้จะเป็นอีกไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรนะผม
ก็รอติดตามชมในเร็วๆนี้ด้วยกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ก็คืออะไรวะกูลืม กูคิดไปมาหมดละ เออมันก็ warp ได้นะแต่ทำไม Enderman มีอยู่ในนรกด้วยวะ กับ skeleton ที่อยู่ในโลกสีน้ำเงินอะ
คือ
นรกสีน้ำเงินอะ
คือพระเจ้าอ่ะได้เสกให้ Enderman มันสามารถ warp ไปทุกที่ ทุกทุก
ทุกที่ทุกทาง
ทุกมิติทุก ทุกเขาเรียกว่าอะไรวะไปทุกเอาไง warp ไปทุกที่ทุก ทุกทุกอย่างทุกโลกทุกอย่างตั้งแต่โลกนรก โลกโลกโลก โลกมนุษย์
แล้ว The End
มัน นรกแล้วก็
The End
EDN
The End ใช่ใช่ The End ถ้าเราฆ่ามังกรเสร็จปุ๊บมันมีอีกโลกหนึ่งคือที่เราก็ไปหาไอ้ปีกนั้นอะ
อะไรนะปีก
ปีกอันนั้นอะปีกที่บินได้อะ
อ๋อ คือมันจะมีมันอ่ะ
เป็นเรือเป็นเรือ
ในของเขาละไอจุดที่เราเกิดไอจุดที่เราต้องฆ่ามังกรอ่ะ มันเป็นเกาะกลางของโลกเอนเดอร์ของดีเอ็น
ดีเอใช่ใช่
ส่วนที่เรา warp ไปอ่ะคือเกาะส่วนย่อยเกาะเล็กๆน้อยๆเหมือนเป็นบริวารของดีเอ็นไงเกาะเล็กๆคือว่าตรงกลาง
ดีเอ็น เล่น ใช่ใช่
คือเกาะปักเกาะมังกรเนี่ยส่วนที่เหลือมันก็แต่มันไกลประมาณพันบล็อกนะ
ใช่ใช่ใช่ พันบล็อกเลยใช่
ไกลมาก
มันมีต้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรากินได้อยู่อ่ะต้น
เออไอ้ต้นสีม่วงๆอ่ะ
ม่วงเออใช่แล้วเราบินเออเราทำเป็นปลากัวได้อยู่อ่ะ
สีม่วงๆเออ
เออ ปลาปลากัวคือจำได้อยู่อ่ะเออใช่ แล้วก็มันมีอะไรนะไอ้ที่สีม่วงๆอ่ะแล้วมันยิงใส่เราแล้วมันขึ้นไปได้มันชื่อเราอะไรวะ
มัน shulker เออ shulker
อาซักซักเกอร์เออ shulker block ไหม
เออช็อกเออช็อก
เออซัก shulker block
เอออะไรที่มันยิงอะไรขาวๆมันกูเรียกว่าลูกป๊อปคอร์นแล้วกันนะเนี่ยมันเหมือนป๊อปคอร์น
อุปกรณ์ใหญ่ๆอ่ะใช่ใช่
เออบินเสร็จแล้วพวกเราจะติดสถานะบินลอย
บินบอลอยเออใช่ใช่
แต่เราก็ต้องรีบติดสถานะนะ
อ่าอ่า
ต้องรีบฆ่าไม่งั้นเราก็ลอยไปเรื่อยๆอะ
เออใช่ ปีกนั้นหายากไหมในบนเรือโคตรหายากเลย
บางที่มันก็ไม่มีเรือบางที่มันมีเรือแต่เอาไงต้องหาที่ที่มันมีเรือ
มีเรือ
ก็จะเจอ
ปีกอันนั้นอะปีกอันนั้นอะ
ปีก เออ
ปีกนั้นโคตรหายากเลยบอกให้
ปีกเอลท่า
เออเอลท่าอะไร โคตรหายากเลย ตอนนี้อะไรนะ1.21มายังวะไม่รู้นะ
มัน spoil มาแล้วแต่แค่ไม่รู้
สปอย
เวอร์ชันจริงเขาปล่อยยังไง
เหรอแต่สองพันไอจุดยี่สิบนี้มีอะไรนะประเทศญี่ปุ่นมานี่ใช่ไหมใช่ว่าประเทศญี่ปุ่นอ่ะ
ต้นซากุระ กับเรือแพแล้วก็อูฐ
เรือแพ อูฐอ่า
แล้วก็ชั้นวางสีแล้วปกสมุดสวัสดวางได้แล้ว
วางเออใส่วางแล้ว
แล้วก็ประตูลายไม้แบบต้นซากุระไม้แพรอะ
อืมใช่ทำเป็นบ้านได้เลยนะ
เฮ้ย ไม้เขาเพิ่มไม้ไผ่เข้ามามาถึงประตูไม้ไผ่
ซากุระ ตรงโอ้ใช่ใช่ตรงไม้ไผ่
ไม้ไผ่สีเหลืองอ่ะเออแล้วก็มันสามารถทำเป็นแพได้
แล้วเพื่อนเคยดูยัง spoil หน่อยดิ อ่าจุด21อ่ะ spoil ให้หน่อย
อืมยังไม่เคยดูเลย
อ่า
เขา
ไม่รู้ว่าพี่แท็กเกอร์ spoil ยังวะไม่รู้นะ แท็กเกอร์4826อ่ะ
ทิกเกอร์แล้วทิกเกอร์ถึงกูก็ดูแต่ไอตอน ส่งวันสงกรานต์แห่งโชคร้ายเงี้ย
โชคร้าย
ไอ้ที่ป่วยหลังสงกรานต์อ่ะ
เออ พี่ออยเอสเลนด้วยดิกูคิดถึงมากเลยอ่ะ
กูจำได้ตอนหนึ่งนะไอตอนที่
ตอนที่แกล้งพี่แท็กอะที่เอา creeper มาสี่ห้าตัว
เออ
วิ่งเลยอ่ะ
อ๋อไอตอนปกคลิปนะ
เออใช่ใช่
แต่ กูจำตอนหนึ่ง
ตรง EP 7อ่ะ
แต่กูจำได้อยู่เนี่ยคือหญิง21ที่เปิดคลิปมาปุ๊บแล้วก็เปิดประตูเข้ามาห้องเรียนแล้ว creeper ไม่ไล่ฆ่าไอออยเออฆ่าออยเลยแล้วมา
เออออยไอเอสเอสเลนเออใช่เอสเลน
ไม่เปิดปุ๊บไม่จะ creeper ไม่จะเอ๋อะไรเงี้ย
จะ จะเอเลยอ่ะแต่แล้วอะไรอ่ะมันมีคำพูดหนึ่งอะไรอ่ะพี่แฮกบอกเกลียด creeper ออยบอกรัก creeper ใช่ใช่มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาต่างสากนั้นมาแล้วก็เขาขำยาวประมาณตี 2:50แล้วขำยาวไปถึงตี 3เลยอ่ะ
อืม ยาวใช่ไหม
ขำยาวเลยอ่ะ
มีหลุดขำไหมหรือไม่มี
มันไม่มีเลยเว้ยแล้วก็ขำ <laughs> ฮ่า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 อย่างเงี้ย คือเขาขำการร้ายเลยอ่ะเขาตัดส่วนนั้นอะออกมาการร้ายเลยอ่ะเออ
เออ
จริงๆ ทำไมเราแวะมาเรื่องนี้ไปมั่วซั่วหมดละ
ไม่มันต่อเรื่อง Enderman ต่อตอนแรกเมื่อกี้ Enderman พูดจบแล้วตอนนี้ Slenderman จะพูดต่อหรือเปล่า
เหรอ
เมื่อกี้ถึง
เอเแมน
Slenderman อาจจะพูดก็พูดอ่ะ
ที่เขาไป ไปแอบทำอาจารย์เด็กกันตอนอายุเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ9 ถึง 12หอไม่รู้นะ เอออาจารย์อ่ะใช่แล้วมีคำพูดหนึ่งที่มีรูปตำรวจแล้วมีตำรวจแล้วก็เสียงแปลกประหลาดขึ้นไหม
ขึ้น
911, what is your emergency?
Someone followed me and my brother home from school. Our parents are not home.
Have you seen this person before?
No. Can you please send help?
Where are you now?
At home, in the living room. I'm looking out the front window. The tall man is scaring us. <laughs>
Where is this guy?
In front of the house.
What is he doing?
He's standing behind a tree. He's very tall. Help us. I'm scared.
What was that?
I don't know. The lights went out. I'm scared.
Help is on the way.
Oh my god, oh my god, oh my god.
What's happening?
He's looking at me. <laughs> He has no face. His face is gone.
Calm down. Does he have a mask on?
No. He's coming. He's coming.
Calm down. Help is on the way. As long as he's outside and you're inside, you'll be fine. Describe him to me.
He has a suit on and a tie. He's very tall. He has long arms. He's bald. I'm scared. Oh my God.
Be brave, okay? I want you to be strong right now. It's going to be fine.
When
I'm here with you.
are you coming?
How's your brother doing?
He's not doing anything. He's acting strange.
What is he doing?
Staring. He's staring at me.
Is he scared?
No, he's not saying anything.
How old is he?
9.
What is the tall man doing now? What's the matter?
He's in front of the window, facing me.
Back away from the window, get your brother, go into the restroom, and lock the door. Young lady, are you okay? Hello? Are you there? Hello? Young lady, are you okay?
I'm fine now. I'm not scared anymore. The tall man just wants to play. He's my friend.
Where is he? They're with me now. They're safe. Who are you? She will be missed. Sir, please don't do this. I see you, operator. You're scared. I feel your worries and your doubts. The one you call Sarah will be mine too. How do you know my daughter's name? Goodbye. Hello? Hello? Fuck, I gotta get home.
ยาวๆเลย
ขึ้นไป
ขึ้นไป เอาจินขึ้นก่อนแล้วเอาคลิปจากพี่เอฟอะ
ไม่ขึ้นเมื่อกี้เลยขึ้นเมื่อกี้แต่จีนขึ้นท้ายคลิป
ต่อ คือเมื่อกี้เลยใช่ไหม ท้ายคลิปอาจินเดี๋ยวขึ้นท้ายคลิปนะ แต่ ไม่รู้ว่าคลิปนี้สั้นเปล่าวะ
เออ ก็อาจจะมองสั้นอยู่นะ
มองสั้นอยู่นะ
จะ อ่านเล่าเสียงยัง
ไม่รู้ว่าเล่าเสร็จยังเดี๋ยว เล่าต่อ เอ้ยเคยสงสัยไหม อ่า คุณดูชื่อว่า Enderman เป็นน้องของ Slender Man เปล่าวะ
ก็
เรา Slender Man เป็นพี่ของ Enderman เปล่าวะ
ไม่อะอันนี้ความคิดที่มึงดูจากจินใช่ไหม
อืมไม่อันนี้กูเพิ่มมาของข้อหนึ่ง
กูจำได้ว่า อันเนี้ยเขาเคยอันเนี้ยกูเคยได้ยินเขาพูดว่า Enderman เป็นเครือญาติเดียวเป็นญาติกับ Slender Man
Slender Man ใช่ไหม
เออหรือไม่ก็คนสร้าง
คือ เคยญาติเลยเหรอ
Enderman ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Slender Man
Slender Man เหรอ โอ้ อืมใช่ใช่
คือเมื่อก่อนเรียก Enderman ใช่ไหม
Slender Man ใช่
แต่ พอกูดูหลายช่องปุ๊บแต่หลายๆคนไม่ก็เอาขึ้นนิยามหลายหลายเปลี่ยนชื่อ Enderman ไปหลายหลายชื่อเลยอย่างในช่องเมอร์ลันเรียกคุณสยาม
ชื่อใช่ หลายชื่อ ลูกคุณสยาม
บางครั้งกูเล่นคนเดียวกูเจอมันเออสยามมานี่หว่าอย่างเงี้ยเออ
เหรอ
แล้วก็อีกช่องหนึ่งที่พีเซไม่เรียกไอ้เป็ดแล้วกูก็ติดเขาว่าไอ้เป็ดเลย
ไอเป็ดเลยอ๋อ
เขาเรียกไอ้เป็ดคำรามเลยไอ้เป็ด
เป็ดแคมรามอ๋อ
เพราะเพื่อนกูงงนะเอ้าเเป็ดคืออะไรเอ้าก็เป็ดไงเป็ดอ้าปากอยู่อ่ะอ๋อเนี่ยเพื่อนกูงงเลยว่าเป็ดคืออะไรฮะ
อืมอืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ ยังโอมเปล่า
ทา ทารารัต
ไทยรัฐใช่
ยังโอมไง
รายการจะเอากูจำเนื้อเพลงไม่ได้อะ
งั้นรักต่อต่อ ล้างถ้วย
อะไรวะกูลืม
ไม่เอาหรอก รักเธอว่า
คือ ไงไงเวลาเคน เย่
เย
เย่
้
เวลาเคนมานี่หน่อยอ๋อไม่สนใจวะเชื่อแดงด้วยนะ เย่
เย่นะเย้
เย่ โคตรดีใจเลย ใช่
เดี๋ยวเพื่อนรักเคนเดินมาแล้วเย่ดังไหม
คือ เอาอันนี้พูดถึงเรื่องแบบหน้าปกคลิปก่อนไหม
เออ
มึงเอา Slender Man เอ้ยมึงเอา Enderman มาอยู่หลังมึงแล้วกูเอา Slender Man มาอยู่หลังกู
เออน่ากลัว
แล้วสี่คนเนี้ยตาแดงเอาไหม เอาไหม
เย้
เย่ เย้
เย
โอเค้โอเคแล้วเราตาแดงแล้ว ตาแดงแบบ <laughs> อย่างเงี้ย แล้ว
เมื่อกี้เอาตอนตาแดงเราเย่เมื่อกี้ไว้อะ
เย่เย่เมื่อกี้เย่ ตาแดง
เราอยู่ตรงกลางว่ะแล้วก็ที่ข้างหลังก็จะเป็นฝั่งซ้ายเป็น Enderman ฝั่งขวาเป็น
เออ
Slender Man
เจแมนใช่
แต่ Slender Man ไม่มีตาเด็ดใส่ตาแดงเข้าไป
ใจตาแดงเข้าไปแล้วถือมีดแล้วก็มาฆ่ากูไหมแบบว่า
<laughs> เออ
แล้วเอาเข้ามาหัวกูแล้วก็ทะลุมาอีกหัวกูอ่ะ
เรือพูดละ แล้วให้กูใส่กันอะอันนี้กูคิดนะแซวนะมึงโดนกูเล่นแน่เนี่ย
เออ เดินปืนเดินกูได้ดิเมื่อเอามืออีกอันนึงอะเอาชิแล้วก็เอามีดมาหัวกูเนี่ยเนี่ยได้ไหม
ไม่รู้ไอ้เนี่ยกูทำได้ป่ะแต่ไอ้
เออ
Slender Man ถือมีดอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
ชื่อหลังกูเออใช่ ใช่แล้ว เออใช่ใช่ ก็น่ากลัวอยู่นะ <laughs> ใช่ ใช่แล้วก็ใส่สีม่วงไว้ที่มันกระวาบหายไปอ่ะใส่สีม่วงเลยแบบเอฟเฟกต์สีม่วงอ่ะเอาเขาเออใส่ด้วย
วาร์ปสีม่วง
วับสีม่วง
ใส่ไงวะเดี๋ยวกูใส่ลองใส่ให้ไม่รู้ว่าจะใส่ได้เปล่าเนี่ย
เออใช่ เรา Slender Man มีคำว่า
ไม่ใส่คำยายนะแต่แค่ใส่รูปให้มันแบบตาแดงแล้วก็ถือมีดมาฆ่ามึงนั่นแหละ
ลูก ตาแดง เออแบบเนี้ย กูทำเงี้ย
มึงก็ต้องงอคอดิ
งอคอเงี้ยเอาเวเนี้ยงอคอเงี้ย
เออ ดูเอาเราต้องลองอ่ะเออ
อ่า โอเค <laughs> ใช่ใช่ เออ เออใช่ใช่แล้วก็บอกว่า เคอร์เซอร์ตายแล้วเอ็น Slender Man บอกว่าเคอร์เซอร์ตายแล้วอย่างเงี้ย
ไอ้ cursor มึงโดนกูเล่นแน่เออเฮ้ยเฮ้ยไอ้หรือว่าไอ้เปลี่ยนเออไม่เปลี่ยนคำนี้ดิให้มันขึ้นตลกไว้เออมันจะพูดไอ้
เอ อ
cursor พูดว่าไอ้อ้วนโดนกูเล่นแน่
เออ เอาเลยกูติดใจคำนี้เอาเลย
เอาให้ Slender จะฆ่ามึงแล้วมันจะพูดว่าไอ้อ้วนโดนกูฆ่าแน่
เออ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 โอเคโอเคโอเค
ไอ้อ้วนโดนกูแน่
เออไอ้วันเดินแรกกูเออเออ
แล้วมึงจะชอบไหมหรือมึงก็เอาเลยอะ
ใช่ใช่ เอาเลยเอาเลยชอบชอบจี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 เลย
เออ very good
very good เออใช่ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเออโอเคอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดดีโอ้เคยเจอกันทีวีหนึ่ง
นี่เนาะเออ ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยผม ทีมจีหนักนะ
โอเคครับดีใจด้วยถึง 1,000 sub แล้วเย้อันนี้ 2,400 sub แล้ว ใช่รอติดตามไปคอนเทนต์มาเยอะๆแน่นอน
เยอะแน่นอน
เยอะแน่นอนโอเคครับสกินเนไหม
เยอะมาก
จบคลิป
ถ้าคุณคิดว่าเรื่องเมื่อกี้มันแปลกแล้ว คุณจะต้องไม่เชื่อแน่ว่า Enderman เคยเป็นอะไรมาก่อน มันไม่มีทางที่ Enderman เคยเป็นคนมาก่อนเว้ย ถ้าเกิดพวกคุณดูเนี่ยเห็นปะมันสูงกว่าตั้งหลายบล็อกอะมนุษย์สูงแค่2บล็อก แต่ Enderman สูง3บล็อกเลยหรือเปล่า เดี๋ยวนะ แต่ผมนึกขึ้นได้ว่า Enderman มันสามารถขยับบล็อกได้ ถูกต้องไหมซึ่งทางโลก Minecraft นี้มันมีแค่อเล็กกับสตีฟที่สามารถขยับบล็อกได้ แล้วมันสามารถขยับบล็อกได้ยังไงอะแต่ตอนนี้มันไม่ขยับบล็อกให้ผมดูเว้ย แต่ถ้าเกิดพวกคุณเคยเล่นเกม Minecraft มาพวกคุณจะรู้ว่ามันสามารถขยับบล็อกได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ Enderman มันพูดอะไรหรือเปล่าอ่ะ พวกคุณลองย้อนไปดูกลับไปแล้วลองฟังให้ผมดูหน่อยนะครับ มันพูดจริงๆนะเว้ย แล้วคำพูดของมันเหมือนมนุษย์พูดเลยอ่ะ ผมคงต้องหาวิธีที่จะฟังมันใหม่อีกรอบนึง ด้วย slow motion ผมนึกออกแล้ว ตอนที่ผมได้ไปตัดไฟล์เสียงมาจากคลิปที่ผมเพิ่งอัดไปเมื่อกี้เว้ย แล้วเอาลองเข้ามาในโปรแกรมตัดเสียงดู แล้วลองฟังดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไง เสียงมันเหมือนคำพูดของมนุษย์เลยเว้ย ถ้าเกิดผมใช้ multitrack แล้วเอาเสียงนี้ลากเข้าไปใส่ใช่ไหม แล้วลองใช้เครื่องมือนี้ ยืดเวลาของคลิปดูว่ามันจะเป็นคำพูดของมนุษย์หรือเปล่า ลองสัก 600% แล้วลองฟังดู มันคือคำว่า hey คนตัดคลิปลองขึ้นซับไตเติลให้ดูนะครับ แล้วลองฟังดูใหม่ มันเป็นคำว่า hey เลยเว้ย แล้วผมมีอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงคำว่า เฮ้ย มันพูดเหมือนคำว่า ลองยืดเวลาดูนะครับ มันคือคำว่า what's up มันเป็นไปได้ยังไงอะไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นความจริง แต่ผมว่านะ Enderman มันไม่ได้มีแค่2เสียงเว้ย มันต้องมีมากกว่านี้ แต่ผมคงต้องนั่งรออัด footage นี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า Enderman จะพูดคำมาทุกคำ แล้วเอาคำนั้นเอาเข้าไปในโปรแกรมตัดต่อเสียงเว้ย แต่ผมต้องรอสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน1ชั่วโมงผ่านไปนะครับ จากที่นั่งรอ Enderman พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันมีทั้งหมด4เสียงเว้ย เราเริ่มจากเสียงแรกกันเลยดีกว่าคือเสียง มันคือคำว่า hey อ๋อ จากครั้งแรกที่เราได้ยินมา แล้วคำพูดคำที่สองล่ะ ฮะ มันคือคำว่า hello เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเป็นไปได้ยังไงอะหรือมันคือมนุษย์กลายพันธุ์จริงๆ เพราะว่ามันมีแค่มนุษย์อย่างเดียวที่พูดได้ มันมีสัตว์ตัวอื่นที่พูดได้เหรอ นอกจากมนุษย์ก็ไม่มี หรือมันเป็นความจริงที่มันคือมนุษย์กลายพันธุ์ไปเป็นร่าง Enderman แล้วคำที่สามล่ะ มันคือคำว่า what's up โอเคได้ยินไปแล้ว คำสุดท้าย เฮ้ย เดี๋ยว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 ลองยืดแล้วลองฟังใหม่ดูนะครับ มันคือคำว่า looks for the eye หรือแปลว่ากำลังมองหาตา มันมีดวงตาหนึ่งที่ผมนึกออกก็คือ Eye of Ender หรือดวงตาของ Ender Dragon ซึ่งมันก็ตรงกับว่า Enderman มาอยู่ในโลก The End พอดี ตอนที่เราไปฆ่ามังกร เราจะเห็น Enderman อยู่ล้อมรอบเต็มไปหมดเลยใช่ไหม ถ้าเกิดพวกคุณเห็นกดหนึ่งมาให้ผมหน่อยนะครับ ตอนไปฆ่ามังกรอ่ะ แล้วนั่นอาจจะหมายความว่ามันคือสถานที่ที่มนุษย์ถูกกลายพันธุ์เป็น Enderman แล้วมันต้องการเพื่อให้เราไปปลดปล่อยมันอย่างนั้นหรอ เพราะว่าถ้าเกิดเราปาลูกตา Ender Dragon ไปเนี่ย มันจะพาเราไป Stronghold เพื่อสถานที่ที่ไปฆ่า Ender Dragon หรืออาจจะใช่ มันก็อาจจะใช่ แต่ผมต้องการหลักฐานที่มากกว่านี้เว้ย มันยังไม่เพียงพอสำหรับผมอะแต่ผมก็อ่านหลักฐานทุกอย่างเท่าที่จะหาได้บนอินเทอร์เน็ตแล้วนะ ดูดิ เห็นป่ะผมอ่านทุกอย่างเลยเว้ยในบรรทัดเนี่ย หรือว่ามันมีหลักฐานบนโลกอินเทอร์เน็ตไปแล้ว มันต้องมีหลักฐานที่ไม่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต และนี่คือหนังสือของม็อบทุกตัวบนโลกในเกม Minecraft ที่ถูกสร้างโดย Mojang มันคือหลักฐานที่ถูกสร้างจาก Mojang มา 100%และนี่คือเนื้อหาภายในหนังสือนั้นนะครับ เกี่ยวกับ Enderman ซึ่งถ้าเกิดเราอ่านฝั่งซ้ายใช่ไหม มันเป็นเนื้อเรื่องที่ผมเคยหามาในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเว้ย แต่รูปภาพแห่งนี้ไม่มีบนโลกอินเทอร์เน็ตแน่นอน มันก็อาจจะดูเหมือนรูปภาพปกติ รูปภาพ Enderman รูปภาพหนึ่งถูกต้องไหม แต่หนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือตรงหัวของ Enderman มันคือสมอง ซึ่งม็อบทุกตัวที่เป็น monster เนี่ย มันไม่มีสมองเลยเว้ย เห็นปะ Creeper มันก็ไม่มีสมองข้างในตัวมันคือ TNT หรือแมงมุมก็ไม่มีภายในให้ดู หรือ ghast มันก็ข้างในมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่สมองสักตัว skeleton ก็ไม่มีให้ดู หรือนั่นอาจจะหมายความว่า Enderman คือมนุษย์กลายพันธุ์จริง ๆ แต่ถ้า Enderman เคยเป็นมนุษย์มาก่อน มันจะมีเหตุผลอะไรที่ต้องกดเวลาไปจ้องตามัน หรือเพราะว่ามันอิจฉาที่พวกเราไม่ได้ถูกขังอยู่ใน The End เหมือนกัน หรือมันจะมีความลับอะไรที่มากกว่านี้ มันก็อาจจะเป็นความจริงนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันอะพวกคุณคิดว่า Enderman มันคือมนุษย์กลายพันธุ์หรือเปล่า ถ้าเกิดคิดว่ามนุษย์มันคือมนุษย์กลายพันธุ์กด1มานะครับแต่ถ้าเกิดไม่คิดว่าไม่ใช่กด2มา เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ เหมือนมีคนส่งอีเมลมาให้ผมอะมันคืออีเมลของใครอะจีนได้โปรดอ่านให้เร็วที่สุด สวัสดีจิน อ๋อ มันคืออีเมลของพี่ผมอย่างนั้นหรอ สวัสดีจิน หวังว่าจินสบายดี พี่ได้รับข้อความของน้องที่ส่งมาแล้ว แต่ไม่ค่อยกล้าที่จะตอบผ่านอีเมลหลักของพี่ ด้วยความที่ข้อมูลมันละเอียดอ่อน พี่เลยไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเท่าไหร่ และพี่ก็ถูกห้ามไม่ให้ส่งข้อมูลนี้ด้วย ข้อความมันแปลว่า Axolotl ไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น พี่ขอแนะนำนะ ว่าระหว่างที่เราทำคลิปนี้เนี่ย ห่วงถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วย เพราะว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่โมแจงไม่อยากให้คนทั่วไปรู้ข้อความนี้ เพื่อที่จะเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ลอง invert รูปที่พี่แนบไว้ในอีเมลฉบับนี้ดู มันคือรูป concept art ที่ถูกวาดโดยโมแจง ก่อนที่ Warden จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft อ๋อ มันคือรูปภาพอันนี้เหรอ แล้วทำไม Warden กับ Axolotl มันต้องอยู่ด้วยกัน มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งทำไมข้อมูลนี้มันต้องเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนอะไรขนาดนั้น มันก็เป็นเพียงแค่รูปภาพรูปภาพหนึ่งไม่ใช่เหรอ มันละเอียดอ่อนถึงขั้นที่พี่ของผมต้องใช้อีเมลอะไรก็ไม่รู้ส่งมาให้ผมทำไมอ่ะ อุ๊ย ผมลืมอ่านไปว่ามันคือตั้งแต่ 3 วันที่แล้ว มันคือตั้งแต่วันที่ 27 มกราซึ่งวันนี้คือวันที่ 30 มกราผมหวังว่าพี่ผมจะไม่เป็นอะไรนะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้า Photoshop กันแล้ว ซึ่งเป็นโปรแกรมแต่งภาพเว้ย ซึ่งอย่างที่พี่ผมบอกมาเนี่ย ผมต้องเอารูปภาพแห่งนี้ไป invert รูปภาพโดยน่าจะอยู่ใน layer แล้วก็ adjustment layer จากนั้นกด invert <gasps> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Warden มันเป็นรูปร่างจากสีเขียวเข้ม กลายเป็นสีชมพู ซึ่ง Axolotl มันคือสีชมพูตั้งแต่แรก แล้วมันกลายเป็นสีเขียวเข้มแบบ Warden เลยอะรูปภาพนี้มันตั้งใจจะสื่อถึงอะไรกันแน่ ผมว่าโมแจงกำลังเอาเรื่องนี้เข้ามาโดยการตั้งใจเว้ยทำไมต้องเป็น Warden กับ Axolotl ด้วยอะเพื่อที่จะแอบความลับบางอย่างที่ Axolotl ไม่ใช่เพียงแค่สัตว์โลกน่ารักแบบที่มันเห็นหรือเปล่า หรืออาจจะเพราะว่า Ancient City Portal มันคือทางนำไปสู่โลกของ Axolotl แล้วมันไม่ใช่หน้าของ Warden มันคือหน้าของ Axolotl โมเซนกำลังซ่อนข้อมูลบางอย่างจากพวกเราอยู่หรือเปล่า พวกคุณรู้กันไหม
We'll be back one day. We'll be back one day.
We'll be back one day.